เฮ็ดขาวต้องวดตามรวยสินไก่ไก่กบไก่เล้งและไก่เจ้าของนี่แหละพี่น้องเลยเอาเชอรี่เลยปานี่อันนั้นอันนี้โหจิงไก่ตัวนี้ กับสบายดีและกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบุษสุขชสุคนามาพบมาพบกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในซองบญยาผู้ไทยบรรนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องอะวันนี้อยูเฮอร์นะวันนี้นะได้ฮ็ดข่าวมาพี่น้องเอ้ยนี่ฮ็ดข่าวก็ได้มาเมื่อเช้านี่หามาเมื่อเช้านี้วันนี้จีฮิตเมนูแกงเฮ็ตวันนี้นะห็ดกาค่อนข้างอยู่เท่าทั้งหมดได้มาฮ็ดกันเลยนี่ กอนอื่นก็ตัดอันนี้ออกก่อนพี่น้อยบ่เอาตีนมันเอาแต่ใบมันเพราะว่าเฮ็ดแก่เอาสิตัดเอาตรงนี้นะพี่น้องนี่ประมาณนี้นะตีนมันในทิมบอกเอาจักอ่นเพราะว่ามันค่อนข้างแก่เฮ็ดนี่นะ ตัดติดแล้วกับประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวล้างก่อนเอาน้ำช่วยล้างก่อนนลยเอา าาหลังจากล้างเห็ดแล้วพี่น้อยนี่เดี๋ยวมาโคตัวนี้เป็นเอิกไก่นะเอิกไก่เดี๋ยวเอาโคชีสไก่นี่แกงเชือไก่อยู่น้อยแกงเห็ดขาวเชือไก่นี่ชีล้วน ตัวนี้กระดูิกออมันตัวนี้นะโอเคอเดี๋ยวเอาเอาหมอ้อลงหม้อเลยพี่องๆไปนี่น,น,นี่เห็ดข่าตัวหมดเห็ดกข่มันขอค่อนข้างจะยาะแก่เลย กินไก่ไก่กับไก่เล้งแล้วไก่เจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันน,นะนะมันไปไก่พูดไปกลางบ้านพุ่นมันบอกมาเคาะแล้วก็บยานมันเหน,เนี่เลยจับออกมาเสียบอกเอ็ดกินยังไม่ทันแล้วชอบพี่น้องเอ้ยเต่าไทยน้อยตื่นเลยแม้มันไปะนะไปะเบิ้งโง่พี่น้องเอ้ยเป็นยานโง่ ตื่นแลกอุ้มแล้กกระลับเหน็นไหมลับแล้วอตอนนี้กลับมานอนอูแล้วพี่น้อย ลับละนี่หลังจากเบาะไทยน้อยลับพี่น้อยไปเฮ็ดกินต่อไปนี้ลับจอดช็อตอีละอันนั้นก็มันยังตื่นนะมันเยวพี่น้อยมันเปะแล้วมันตื่นตื่นละเปลี่ยนอันเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนอันยังให้มันแล้วก็มันก็นอนต่ออีบานนี้มันนี้สีเฮ็ดกินต่อไปนี้นะ เอาเพชรลงไปเอาบลาหลเอาเพชรก็สามารถพี่น้องเลยตามด้วยเกลือตามแบด,ดนี้เยอะเลยเหอ เชือดีเลยป่ะนี่เวันนี้ซื้อเป้งนัวป่ะนี่ผงนัวเอาเอาพอประมาณพี่น้องเลยจังหวะ ไปตัวนี้เอาเอาพักลงไปไปนี่ เอาถือว่าพดถือว่าสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชิมมึงก่อนโอ้หลายพดอากาศมันนี้นี่ค่อนข้างฮ้อนแห้งมันนี้นะ Các với đáp, you know. Ow, won't die, bunny. Ah, dê, sợ lát nắp, nằm gammat, a nhanh hô la. Dạp được เวลาเขาเวลาเขาอมเนี่ยมันตื้นเนี่ยเวลาเขาอมเนี่ยมันมันรับวันนี้เวลาเขาปงเนี่ยมันตื้นพี่น้องเอ้ยมันน่าจะนะพี่น้องเอ้ยเวลาอมเนี่ยมันรับแล้วมันเย็นโมโลได้ดายเวลาเขาปุ่งเชือู้บ่แบบปุ่งเชือกพื้นนี่มันหอนเฮ่อเฮ่อมันอ้อได้พี่น้องนะมันก็เลยตื้นเวลาเขาอมุ้มก็รับก็เจาะอยู่เด้ด ตื่นเลยฮะเกย์เกยเื้อเ้อเอื่อเลยฮ้ยรับเวลเอารับแล้วกรปงชูออีปะนี่อ้ก็เอาม้งลมด้ม้งกบหัวยุ่งนะยุ่งหลายเ้เป่าผู้ใหนอนแล้วก็ มาตักแกงได้มานี่ปลาะเช้ามาเป็นเงินเช้ามเป็นเอก่องกินก็พร้อมพี่น้องเลยแกงเห็ดมันนี้บมีนะกับนะมันนี้นะมีแต่แกงเห็ดอย่างเดียวแกงเห็ดเชือไก่แ้วก็เชือผักตําลิงแน่

rồi hết, hết, hết cả hết cả kẻ khảo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ตื่นแล้วบหอแล้วกันแอรแล้เิคนไลค์นะ้อัดไปกลือจขเอ่ตอนข้อหนุ่ดตข้อนุมกัมตอนเฮ็ดตอนใกล้นี้ ข้าวห่อเดียวรุดคลิปนี้ก็สีประมาณนี้พี่น้องอเออขอขอบคุณบุกอบใจทุกการติดตามรับสม้มคลิปหน้าพี่น้องมพาพบกันใหม่